นะครับ ต่อมานะครับคลิปต่อเนื่องนะครับในการเข้าหัวสาย นะครับ อันนี้เป็นมอเตอร์พัดลม 16 นิ้ว ติดผนังนะครับ ก็เลย เป็น stator ที่ออกเป็นแปดเหลี่ยมนะครับ คราวนี้การเข้าหัวสายนะครับ มอเตอร์ติดผนังเนี่ยนะครับ ถ้าเป็นของฮาตารินะครับ ถ้ามีมอเตอร์สายนะครับ จะมีมอเตอร์สาย สายจะมี อยู่ในหนึ่งสายที่ต่อขั้วนะครับ จะมีอยู่5นะครับ 5 สี 5 เส้น 5 สายนะครับ ก็จะมีหลักๆเลยนะครับ สีขาวนะครับ สีดำนะครับ สีแดง แล้วก็สีน้ำตาล หรือเทานะครับ แล้วก็สีน้ำเงินนะครับ คราวนี้ของฮาตารินะครับ ถ้าเป็นมอเตอร์ ใช้มอเตอร์สายนะครับ เราจะเอาสีน้ำเงินไว้นะครับ เพื่อต่อตรงเข้าหามอเตอร์เลยนะครับ หามอเตอร์สายนะครับ คราวนี้เราก็จะ ทำงานการต่อขั้วนะครับ ใช้แค่4สายนะครับ สีไฟ นะครับ หรือสีที่กำหนดเป็น L นะครับ ผม ตามปกติของฮัตตาริก็เป็นสีขาวนะครับ ส่วนตัวก็ชอบสีขาวอยู่แล้วนะครับ ในคลิปนี้นะครับ ผมจะกำหนดสีขาวนะครับ เป็น L นะครับ แล้วก็สีดำ speed 1นะครับ สีดำ speed 1 สีน้ำตาลนะครับ speed 2นะครับ แล้วก็สีแดง speed 3นะครับ ตามนี้นะครับ สีน้ำเงินเราจะไม่ต่ออะไรนะครับ ในขั้วนี้ คราวนี้สูตรในการเข้าสายนะครับ มันมีหลายสูตรมากนะครับ หลายสูตรมากนะครับ สูตร พวกมอเตอร์ พัดลมตั้งพื้นเนี่ยนะครับ ส่วนมากก็มีอยู่ 2-3 สูตรที่ใช้กันนะครับ แต่ละยี่ห้อก็ไม่เหมือนกันนะครับ ผมก็เลยยกสูตรมา สูตรที่จะมา แนะนำในคลิปนี้นะครับ เป็นสูตร สายออกทางด้านหน้า นะครับ สายออกทางด้านหน้า นะครับ หรือเราจะออกทางด้านหลังก็ได้นะครับ แค่เพียงเราสอดปลายสายออกฝั่งตรงกันข้ามแค่นั้นเองนะครับ คราวนี้ผมจะใช้สูตรออกทางด้านหน้าโดยตรงนะครับ เรา ที่เรา นะครับรัดเชือกเสร็จแล้วนะครับ เราก็ รวบรวมไว้เป็นฝักเป็นฝ่ายไว้อย่างดีนะครับ คราวนี้เราจะก็ อาจจะหลงลืมว่าทางไหนนะครับ เป็น ทางต้นทางปลายนะครับ เราหัน สองปลายเนี่ยเห็นไหมครับ มันเป็น2ชุดนะครับ หันเข้ามาหาเรานะครับ หันเข้ามาอยู่กับเรานะครับ ก็จะมี2อันนี้ นะครับ ฝั่งขวานะครับ ฝั่งซ้ายนะครับ ฝั่งขวาผมกำหนดให้เป็นปลาย นะครับ ปลาย ฝั่งซ้ายผมกำหนดให้เป็นต้นนะครับ คราวนี้ ปลายมีปลายอะไรบ้างนะครับ ก็ปลายรันนะครับ ปลายรันก็จะมีอยู่สายเดียวที่อยู่เส้นรอบนอกนะครับ แล้วก็ปลายสตาร์ท ปลายสตาร์ทผมไม่ได้ หมายไว้นะครับ มันก็ว่าง มันก็มี ไม่มีหมายนะครับ แล้วก็มี ปลาย choke 1กับ choke 2นะครับ เราจะทำหมายไว้นะครับ เพื่อที่จะ เราอาจจะไม่ได้ยุ่งยากในการวัดหาปลายต้นนะครับ กำหนดไว้ 1 2 นะครับ ทางนี้ทางด้านซ้ายก็เป็นต้น <coughs> นะครับ ต้นสตาร์ทก็ ต้น run ก็อยู่ในนี้ ต้น choke 1 ต้น choke 2นะก็อยู่ในนี้ <coughs> อันนี้เราก็มาเริ่มนะครับ เตรียมเข้าขั้วกันเลยนะครับ ผมจะ ขูดนะครับ ขูดปลายสายก่อนนะครับ เราจะกำหนดขนาดความยาวนะครับ เอาพอเหมาะนะครับ เอาสายที่ไม่ได้ทำหมายไว้นะครับ ก็คือเริ่มต้นที่รันเลยนะครับ ใช้มีดหรือของมีคมอะไรก็ได้นะครับ ขูดลอกน้ำยาออก นะครับ ขูดลอก น้ำยาออกนะครับ เราก็จะเห็น ลวดทองแดงนะครับ อาจจะเป็นสีเงาเงาวาวาวขาวๆนะครับ เพราะเราขูดออกแล้ว น้ำยาเคลือบมันจะออกนะครับ นะครับ มันก็จะ เห็น เงา ความวาวนะครับ เพราะตามปกติลวดทองแดงที่เราเอามาพันนะครับ มันเคลือบน้ำยาไว้อยู่นะครับ เราก็ลบ น้ำยาเคลือบออกซะเพื่อที่จะทำการบัดกรีและต่อร่วมนะครับ ปลายรันไปแล้วนะครับ ต่อมาต้นรันครับ เราก็ขูดพอเหมาะนะครับ พอเหมาะพอให้เราเข้าสายได้ นะครับ อย่าให้สั้นเกินไป อย่าให้ยาวเกินไป ก็ เราก็ ลองดูครับว่า เราจะเอาช่วงไหนดีครับ ถ้ายาวเกินไปในการรวบสายแล้วมันจะลำบากนะครับ มันก็จะออก มาไม่สวย สั้นเกินไปเราก็ไม่มีพื้นที่ที่จะ วางนะครับ วางขั้วในขดมอเตอร์นะครับ อาจจะวางลำบากแล้วมันก็จะอาจจะไม่สวยอีกนะครับ ปลายรันต้นรันขูดเสร็จแล้วนะครับ ขูดเสร็จแล้วเราสามารถวัดได้นะครับ วัดตรวจสอบลองดูซิว่าปลายต้น นะครับ ค่าความต้านทานนะครับ <coughs> เท่าไหร่นะครับ นะครับ กำหนดไว้ แตะโอห์มดูนะครับ แตะทั้งปลายนะครับ ทั้งสองขั้วเลยนะครับ อันนี้คือ รันนะครับ ปลายรันต้นรันนะครับ ก็จะได้ประมาณ เท่าไหร่ล่ะ214 212นะครับ212โอห์มนะครับ อันนี้คือ ค่าโอห์มของ ขดรันนะครับ ค่าโอห์มขดรัน ถ้าเราจะเช็คว่า ขดรันลงโครงไหมก็ อีกปลายหนึ่งก็ แตะ ปลายไหนก็ได้นะครับ แตะปลายไหนหรือแตะทั้งสองก็ได้เอาให้ชัวร์นะครับ เราก็ดูค่าโอห์มว่ามันขึ้นไหมนะครับ ก็แตะอีกปลายของมิเตอร์ก็แตะที่โครงสเตเตอร์นะครับ ถ้าไม่ขึ้น ถ้ามันขึ้น สมมติว่าเราแตะทั้งสองเห็นไหมครับ มันก็จะมีความต้านทาน ถ้ามันลงโครงนะครับ เราก็ วัดแบบนี้ทุกขั้วก็ได้นะครับ ถ้าเรามั่นใจแล้วนะครับ เราก็ไม่สามารถ เราก็ไม่ต้องวัดก็ได้นะครับ ถ้าเราเชื่อมั่นใน การสอด ขดลวดของเรานะครับ เพราะว่าเวลาช่วงเราสอดแล้วมันอาจจะ ลงโครงหรือลอกนะครับ ถลอกนะต่อมาเป็นขดรันครับ ขดรันก็วัดให้พอประมาณนะครับ ก็ขูดออกครับ ขูดปลายขดรันออก ขูดเพื่อรอต่อเชื่อมนะครับ ไอ้ส่วน ขดลวดโชค1โชค2นะครับ เราอย่าเพิ่งไป เอาอะไร ขูดนะครับ ถ้าเราเอาอะไรขูดแล้ว เดี๋ยว เราสับสนนะครับ เราจะมาตัดขูดตอนที่เรา ต่อขั้วนะครับ มันจะได้ชัวร์ๆนะครับ หรือไม่ก็หาอะไรหมายไว้ ถ้าเราทำหมายไว้ มันก็เหมือนว่า เรายังเด็กนะครับ เรายังเด็ก หมายว่าอันนี้เป็น A นี้เป็น B อย่างเงี้ยนะครับ ก็ สมาชิกหรือผู้เรียนก็หาเทคนิคเอานะครับ ว่า อันไหนที่ทำงานแล้วมันเร็วขึ้นนะครับ ทำงานมันเร็วขึ้น ส่วนตัวผมในการ การ เข้าสายแต่ละครั้ง มันก็อาจจะไม่นานนะครับมันจะนานตรงที่เรามานั่งขูดนี่แหละนะครับ เพราะบางครั้ง เราต้องพิถีพิถันในการขูดบ้างนะครับถ้าขูด น้ำยาไม่ออกก็เชื่อมไม่ติดโอห์มก็ไม่ขึ้น เดี๋ยวก็หาว่ามัน ขาดในขาดนี้อีก แท้ๆจริงๆเราขูด น้ำยาเคลือบไม่ออกนะครับ เคลือบไม่ออกแล้วก็ บางคนนะครับ ขูดรีบนะครับ รีบขูดขูดไปขูดมานะครับก็ขูดไม่ออกแต่ก็ มองด้วยสายตาจริงมันก็ออกแต่เวลาไปทำจริงแล้ว มันค่าโอห์มไม่ได้นะครับ ก็เวลาประกอบเชื่อมอะไรเสร็จแล้ว มาเปิดหรือมาวัดโอห์มทีหลังนะครับก็ไม่ขึ้นอีกก็ต้องมาลื้อใหม่นะครับ ได้แล้วนะครับ ทั้ง ขดรันและขดสตาร์ทเราลอกนะครับเราขูด ปลายสาย เราต้องขูดออกให้หมดนะครับ ดูดีๆนะครับ ดูดีๆว่ามันหมดไหมนะครับ ถ้ามันหมดแล้วมันต้องเป็นสีขาวใสนะครับสีขาวทองแดงนะครับ สีขาวเงาวาวเลยนะครับ คราวนี้เราก็เตรียมสายครับ เตรียมสาย เราก็ ปอกสายก็ได้นะครับ แต่นี้ ผมหาสายเดิมมานะครับมันก็มีอยู่แล้วนะครับ พร้อมบัตรกรีอยู่แล้วนะครับ <coughs> สายไฟแบบนี้นะครับ ช่วงแรกๆนะครับ ซื้อดีจังนะครับซื้อมาก ซื้อ เมตรละเท่าไหร่ไม่รู้นะครับเมตรละ10กว่าบาทหรือ20กว่าบาทนี่แหละนะครับ หรือ25ก็ไม่แน่ใจนะครับ1เมตรก็ใช้ได้ ประมาณ2อันนะครับบางท่าน2อันแต่ผมใช้ได้4อันนะครับสูงสุด ผมจะแบ่งเป็น4ท่อนเลยนะครับเพราะว่าถ้ามันยาวเกินไปนะครับ ยังไง ลูกค้าซื้อไปมันก็ต้องตัดครับเพราะมันยาวครับเพราะว่ามันมีของเดิมอยู่แล้วนะครับส่วนมากคนหรือไม่ใช่ช่างก็ตามนะครับจะตัดขั้วมอเตอร์นะครับที่มันโผล่ออกมาจากคอแค่นั้นเองนะครับแต่ถ้ามันไม่มีนะครับ ถ้าเราหาไม่ได้นะครับถ้าเราสั่งซื้อไม่ได้มันแพงนะครับเราก็ต่อขั้ว สั่งนะครับสั่งซื้อก็ได้หรือไม่เทคนิคของผมนะครับ ตามประสบการณ์จริงๆครับผมไปหาของเก่านะครับ อยู่ร้านของเก่านะครับไปหาถอดเลยครับ ที่มอเตอร์ที่มันพังที่มันเสียแล้วที่ใช้งานไม่ได้จริงๆนะครับเราก็ถอดแต่สายมาถอดสวิตช์มานะครับเพื่อ เก็บไว้เป็นอะไหล่นะครับแม้แต่นะครับ ท่อ หุ้มกันความร้อน ก็ยังมีค่านะครับของเก่าๆนะครับเนี่ยนะครับ ผมไปตัดมานะครับจากร้านมือสองก็หามาครับ นะครับก็หามา ไอ้ท่อตัวเนี้ยทนนะครับ เพราะมันเป็นท่อที่หุ้มอยู่กับมอเตอร์ ใหญ่ครับ มอเตอร์เฟสนะครับ พวก3เฟสก็ดี1เฟสก็ดี2-3แรงก็ดีนะครับ เนี่ยทนมากนะครับ และส่วนมาก ที่เรา เห็นขายอยู่นะครับ หาแบบนี้ไม่ได้นะครับ มันต้องสั่งโดยตรงจากโรงงานหรือร้านที่เขาขายอุปกรณ์นะครับ <coughs> แล้วมันก็แพงด้วยนะครับ อันเนี้ยเราสามารถหามามือสองนะครับ ที่มันยังดีๆอยู่นะครับ ที่ยังพอใช้ได้ พวกอยู่ในมอเตอร์บ้าง อยู่ในเครื่องไมโครเวฟบ้างอย่างเงี้ย พวกที่ ทำความร้อน นะครับ ที่มันมี ท่อหุ้มกันความร้อนอยู่นะครับ เราก็เอา มาตัดเป็นท่อนๆ เพื่อที่จะประกอบนะครับ สูตรนะครับ <coughs> สูตรเข้าสาย ปลายสายออกด้านหน้าของฮัตตารินะครับ สูตรแรกในการต่อ ผมจะกำหนดต้นรันนะครับ ลืมนะครับ ลืมสายคาปานะครับ สายคาปาต้องมี2นะครับ 2เส้นนะครับ สายคาปาเดี๋ยวผมหาอะไรก่อนนะครับ ก็เอาหาของเดิมนี่แหละนะครับ หาของเดิม ที่มันมีใช้อยู่นะครับ นี่นะครับ หาของเดิมที่มีใช้อยู่ หนึ่งอันนี้คือปลายไฟนะครับ จาก จะต่อเข้าคาปานะครับ ต่อเข้าคาปา นะครับ จากไฟ <coughs> ม้วนไว้นะครับ และอีกปลายหนึ่งนะครับ มันก็จะต่อเข้า ขั้วมอเตอร์นะครับ เราก็จะ แบ่งแยกไว้ นะครับขั้วมอเตอร์แล้วก็คู่สายไว้นะครับ ขั้วมอเตอร์ตัวเนี้ยสายตัว C ตัวเนี้ยนะครับ มันจะเข้าไป ปลายสตาร์ทนะครับ อันแรกก่อนนะครับ ต้น run นะครับ ต้น run สายไฟ L แล้วก็หาสาย1สายมาไว้เพื่อจะต่อเข้า C เอาประกบ รวมกันนะครับ รวมกัน แล้วคราวนี้เอาไปต่อสาย ต้นรันสายเดียวนะครับ ต้นรันทางนี้ปลาย ทางนี้เป็นต้นครับ ต้นรันอยู่ตรงไหนรัน สายที่ใหญ่ที่สุดนะครับ ก็พันนะครับ ม้วนเพื่อจะรวบ ปลายขดลวดให้มันดูให้มันสม่ำเสมอกันนะครับ เอาตรงที่ขูดนะครับไปใส่สายที่เรา พันอยู่หัวสายนะครับ พร้อมเพื่อที่จะบัดกรีนะครับ เติมยานิดนึงนะครับ ร้อนหรือยังร้อนแล้วนะครับ กรีนิดนึงนะครับ ได้แล้วนะครับ หนึ่งสายนะครับคราวนี้ อีก C หนึ่งนะครับอีกปลายหนึ่ง ต่อ C ก็เป็น สายหนึ่งสายที่ไม่ได้เชื่อมกับอะไรเลยนะ เป็นต้นสตาร์ทครับคราวนี้ ไม่ใช่ต้นสตาร์ทปลายสตาร์ทครับปลายสตาร์ทก็คือตัวที่เราไม่ได้หมายขูดไว้แล้วนะครับ พัน ยาวไป ตัด นะครับ พร้อมที่จะบัดกรี ต่อมานะครับ ปลายสาย speed หนึ่งนะครับ ต้นสตาร์ทกับปลาย C1 ต้นสตาร์ทเราขูดไปแล้วนะครับ ปลาย C1 นะครับ หมายปลาย C1 ไว้ อยู่นี่นะครับเรายังไม่ได้ขูดนะครับปลาย C1 ตัดหนึ่งนะครับ <coughs> เราก็ขูดครับ เห็นไหมครับ ถ้าเราขูดไปแล้วแล้วเรา จะหาว่ามันอันไหนคือปลายต้นของ C1 C2 นะครับ ถ้าเรายังหมายไว้อยู่นะครับเอาเฉพาะตัวที่หมายไว้ อย่าเพิ่งไปขูดมันนะครับ เราจะไปขูดตอนพร้อมต่อนะครับ มันจะ ได้ทำงานได้เร็วขึ้นนะครับ เราก็จะได้ไม่ต้องมาวัดหัวปลายสายนะครับ เมื่อเรามั่นใจว่าขูดได้แล้วนะครับเอามารวมกันครับ ต้นสตาร์ทกับปลาย C1 นะครับ ม้วนรวมกัน เพื่อที่จะเข้า สาย speed 1นะครับผมจะกำหนดเป็นสาย สีดำนะครับ speed 1นะครับ speed 1นะครับกำหนดสายสีดำ พร้อมที่บัดกรีครับมีตะกั่วอันเดิมอยู่แล้ว ถ้าไม่พอก็ใส่อีกนะครับ ได้ละ speed 2นะครับ <coughs> ต้นโชค C1 กับ ปลาย C2 ต้นโชคปี C1 คือตัวนี้นะครับ ปลาย C2 ทั้งสองยังไม่ได้ขูดนะครับก็ตัดรวมกันซะ แล้วก็มาขูด นะครับ ต้น C1 กับปลาย C2 นะครับ ถ้าเรา ต่อสายจริงๆนะครับใช้ ระยะเวลาประมาณ10นาทีก็เสร็จนะครับ10นาทีก็เสร็จ เราต่อปุ๊บปุ๊บขูดปั๊บปั๊บบัดกรีแล้วก็ประกอบ รัด เคเบิลไทหรือเชือกก็ได้นะ แล้ว ก็มารวมกัน มารวมปลายสายกัน speed 2ผมเอาเป็นสีน้ำตาลนะครับสีน้ำตาลหรือสีเทา นะครับ แล้วก็ม้วน พันนะ แล้วก็บัดกรีปลายหัว ซะ นะครับก็เหลือ2สายครับก็จะเป็น speed 3นะครับ เป็น ต้น C2 กับ ปลาย run นะครับต้น C2 กับปลาย run อันนี้คือ speed 3 <coughs> เราลองไปไล่วงจรดูดีๆครับ ว่า ขด 1ขด2ขด3มันทำไมมันช้ามันเร็วมันกลางนะครับ ผม ก็แรกๆผมก็งงว่าเอ๊ะมันทำไมมันมี ทำไมมันไปช้าได้สูตร เร็วได้นะครับ ผมก็ลองมาไล่วงจรดู ใน speed 1นะครับ มันมีอยู่1ครั้งนะครับที่มีการถกเถียงกันกับเพื่อนสมาชิก แต่ผมก็ไม่เล่าหรอกเดี๋ยว ก็จะเป็นการกล่าวหากันนะครับเพราะว่าบางครั้งเราก็ อาจจะไม่รู้นะครับหรือบางครั้งเขาก็อาจจะไม่รู้นะครับต่างคนต่างแชร์ความรู้กัน นะครับ เรารู้ เราก็ ให้คำแนะนำนะครับแต่ถ้ามีเกินการถกเถียงกัน เราก็หาหลักฐานมาพูดคุยว่าเป็นยังไงสปีด3ก็ใส่สีแดงครับ สีแดงนะครับพัน เชื่อมปลายสาย เรียบร้อยครับ ปิดไฟก่อนนะครับคราวนี้ นี่คือ ท่อกันความร้อนครับ แล้วก็สอดเข้าไปเลยครับ สอดเข้าไปเลยนะครับ เพราะว่าอยู่ ตรงที่เราเชื่อมหัวปลายนะครับ มันจะ มีกระแสไฟ ที่ ร้อนนะครับที่ร้อนมากนะครับ ถ้าเราพันยาวเกินไปนะครับ มันก็จะเผื่อหรือพันสั้นเกินไป มันก็จะสั้นนะครับ <coughs> เราจะไม่มีพื้นที่ ว่างนะครับ <coughs> อันนี้นะครับเราก็หาแผ่นไมล่านะครับมาลองนิดนึง ลองกันความร้อนนะครับ เชือกรัดหรือดับเบิลไทก็ได้นะครับ ลองกันความร้อนอยู่ระหว่างปลายขดลวด ก็วางลงไป วางลงไป เก็บลวดปลายสายให้สม่ำเสมอให้สวยๆก็ได้นะครับ ให้มันสวยๆงาม ไอ้ ท่อ กันความร้อนก็ถ้ามันแข็งเกินไปเราก็หาตัวเล็กๆหรือมันใหญ่เกินไปนะครับ ตามปกติแล้วก็ผมก็ใช้ประมาณ2มิลในการต่อหัวสายนะครับ ใช้2มิลนะครับ2มิลก็เหลือเฟือแล้วนะครับ2มิล การ เข้าต่อหัวสายได้นะครับ2มิล ถ้ามันใหญ่ไปนะมันก็เข้ายาก นะครับในการเชื่อม ในการรัดสาย มัน อาจจะไม่สวยนะครับเพราะว่าผม หา ท่อไม่ได้นะครับหา ท่อ รัดความร้อนไม่ได้ผมก็เลยจำเป็นต้องเอา หาอะไหล่ของเก่ามานะครับ สอด ให้นิดนึงนะครับ กันความร้อนนิดนึงนะครับ ไทย สักตัวหนึ่ง ก็ดู สายดูขดลวดนะครับ แล้วก็อีกเทคนิคหนึ่งนะครับ ถ้าเราเอาหัว double tie นะครับ ไว้ข้างบนเวลาถอดแล้วมันจะยากนะครับ เราตัดหัวก่อน ตัดปลาย double tie ออกนะครับ แล้วคราวนี้นะครับ เราดึง cable tie ลงมาข้างล่างนะครับ ดึงลงมานะครับ มันจะได้ไม่ได้ไปอยู่ข้างบนหรือไปเกะไปกะเวลาเราประกอบหัวสายนะครับมันก็จะอยู่ข้างล่างนี้ นะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ตกแต่งนิดนึงนะครับ นะครับ ก็ปลายสายก็ออกนี้ อันนี้ก็สาย ไฟต่อเข้ากับมอเตอร์สายนะครับ เพราะนี้เป็น มอเตอร์พัดลมติดผนังครับ เป็นของฮัตโตริมีมอเตอร์สายนะครับ ก็ เรียบร้อยครับในการรัดสายนะครับ ในการรัดสาย ท่อหุ้มกันความร้อนนะครับ เราเอาประมาณ 2 มิลนะครับ 2 มิล ถ้าใหญ่เกินไปมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ โอเคนะครับ ก็ หวังว่าสมาชิก นะครับ คงจะ ทำได้นะครับ